สีที่ยังไม่เตรียมพื้นผิวมันเป็นแบบทื่อๆใช่ไหมฮะ หลอดไฟเห็นไหมครับ ที่มันไม่ค่อยคมชัดนะครับ มันจะเป็นขยิกขยีนะฮะ ไปดูฝั่งที่เราได้เตรียมพื้นผิวเรียบร้อย ความต่างมันจะเป็นแบบไหนนะครับผม นี่เลยครับผม มันก็จะมีความวาวนะ แบบสองจุดนี้วาวเสมอกันละ เห็นไหมครับ อารมณ์ความใสหลอดไฟที่คมชัดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะสวยงามและโดดเด่นแบบนี้เลยครับ ถ้าเราได้เตรียมพื้นผิว